ดีผมช่องชาเอเดนวันนี้ผมช่องราชาเหล่ท่อ DM นะครับโอเคครับผม วันนี้ขอกราบขอโทษมาก่อนเลยแบบขอโทษจริงๆกับจริงๆสุดเพราะว่าผมลืมอัดคลิปตอนที่ผมอะตุ่มแล้วก็กดอัพรหัสที่สองเนี่ยแม่เนี่ยเนี่ย เราเย่แบบเย่มากๆเพราะลืมกด ถ่ายคลิปเนี่ยโอ้โหแบบเย่มากๆเลยอะ แล้วขอโทษแบบขอใครแบบมากมากสุดเลยผมอ่ะตอนตอนนั้นผมเอาอัพตอนนี้ผมมาอัพแล้วก็มาทำเป็นกรอบม่วง ไม่ใส่เลยอัพแค่สองอัพขึ้นแค่สองช่องนี้แล้วก็อัพอันนี้หกของไม่ใส่เลยเนี่ย ของไม่ใส่อันเลยแล้วก็เอามาแทนเนี่ยแทนมอลิกแค่แบบ แค่จริงๆแล้วก็แล้วก็จะเอามาทำใส่กรอบนี้กลายเป็นกรอบทองว่าคำแค่นี่คือกรอบม่วงสามจุดครับ โอ้เสียงเขาดังเลย โอเค มา นี่ของเลยเว้ย โอเคไหมโอ้ นี่ไปเนี่ย มาต่อ อันนี้ต้องเอาของออกก่อน ให้บายโมลิก มาทำมา มามาโอเคบายโมลิก ไปกี่มา ของนี่หลัง แค่นี้ มาเฟียเลือดเลือดนะ เลือดนี้ แล้วก็ไปอันนี้ อันนี้รองเท้า อันนี้เลือด สุดก่อน เป็น เลือดเอ้ยแม่ จบที่เป็นเลือดอ่ะ นี่ก็เป็น เป็นอันนี้ไม่เป็นเลือดเลือดเลือดโอเคเลือดนี้โอเค เน้นๆเลือดเลือด โอเค อ่ะตอนนี้ นี่แหละ ครบสี่ครบสูตร เอานี้ก่อน หนึ่งดาวพอ ต่อเราเรื่อยๆอ่ะ เนี่ย โอเค ดีมาก สบาย ของนี้ให้กับอาหารที่สอง เป็นดาเมจแบบตีแรงๆสุดๆอันนี้ เอช พี เหรอเอาไปก่อน นี่ เอช พี ได้ไหมเนี่ย ไม่มีแล้วก็เนี้ย แล้วก็มีครับดี รองเท้าเป็นอีกกี่ป่ะ มา ของเกียร์ไปเนาะอุ้ย ไม่พอมา แล้วก็นี้ ไปเลยเลยเลย โอเคอีกนิดนึง โอเค อีหนึ่ง โอเคอีหนึ่ง โอเค เอ้ยมาไม่ได้ เฮ้ยห้อง เฮ้ยทำดีเอ้ยคนดี เข้าเข้า อืมไม่นี่โอเค ไปนะ โอเคได้อยู่น้อยไปน้อย คิงเหรอ ไปอ๋อเดี๋ยว อ๋อ โอเค อันนี้เอาไว้ใส่เสื้อผ้ากันไม่ทองโอเคจบ อืม หายง่าย นะ โอ้นี้ หวาน อันนี้อ๋อใช่มัน โอเค วันนี้ก็จะมาสู้หนึ่งนะโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำคลิปใหม่เป็นคลิปที่อัพแบบใต้กว่าเดิมโหดกว่าเดิม แล้วก็จะชูโหดอีกดี อันนี้แค่คลิปเซิร์ฟพรุ่งนี้หยอบของจริงมา อันนี้ ฟึบ เอานี่นี่ โอ้ยโหด ยิงก่อน เออ เออ เออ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  คนจริงไม่กลัว เนี่ย มาเจอไหม กล้าเสียเลยพี่ ก็ไม่ยันไม่ยัน เออ มา มามาต่อให้เลยโอ้ย โอเค เฮ้ย เออเออเอ้ยนั่นแหละของเกคอมโบ เออไปไปไปโอ้ร้านเนื้อโคตรแรง ผิดเออมาดิไม่กลัว โอ้ยไปหมด มาครับ เตะ เอ้ยมาดิกะพี่ เอ้ยไป คนแรงคนแรงเลย ว้าว โอ้ my god ของจริงฮะคน มาต่อ ยิงไฟไฟ เนี่ย อ่าโอ้บอม มาโอ้นี่ เออนี่เหรอ มาแล้วให้กลัว อี คนจริงไม่กลัว มา ใส่เนี่ย เออมามาน้อง เออโม ไม่ยันไม่ยันไอ้ยันไอ้ยัน เออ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 เอ้ยตายครับน้องๆ โคตรโหด โคตรแรงอันนี้แค่ดูแค่ของไปตันน้องๆนี่ของไปตัน มาต่อย เอ้ย โอ้เอ๊ะอุ้ย สบายอ่ะ ว้าโคตึงโคตึง เอาเลย มา ต่อเลย ไม่ยันไม่ยัน อันนี้นะ มากันนะไอ้กลัวการลูกเหรอสีดาวมาเฮ้ ไม่กลัวไม่กลัว ฮ่าฮ่า ใส่ไหนอะ ไหนอะ อะไรไหนเออเออ ตามไปมาต่อ เอเอ เอมาดิพี่ บัวเออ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  ก็มาเดี๋ยวน้องน้อง ไอ้หวานมาดิ เออมาโอ้โหแรง โอ้โอ้โอ้ยพี่คนแรง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนโอ้ คนแรง คนจริงคนจริง ไหนบัตรไหนบัตร นี่มาไอ้กว่า อืมไอ้นน ถึงใจกลัวก็จริงแต่ว่ามันก็ขุดไป กินไปไม่เป็นไร เอาอันนี้ มาไม่กลัว คนจริงก็คนจริง อ่าอ่า เบิกของได้เปรียบเออได้เปรียบเอ้ยเอ้ยไม่ได้เปรียบเลย โอ้ย โอ้โหโห ตายตายตาย โอ้โอ้ตายตาย ฮ่า โอ้ย โอ้ย เพนเลย มาเฮงอะไรสู้ตายเลย เออเอ้ย ตัวตัว มาได้ไหม ตายแล้วเออ แกะหัว เอ้ย โอ้โหโอ้ โหไหวไหม ไอ้เงี้ย โอ้ตายไม่ได้ห้าว ไม่ได้ คนเดียวนะ ไปได้เลย ขอจอจอเลย ไอ้เหี้ย เดี๋ยวก่อนอืม เออไม่เอออันนี้อะ โอ้ยตึงเกิน ตึงเกินไอ้ มา เอาไงไง เอาไงเอาไงเอ้ย อันเนี้ย เออไปเออโอ้ยตายจบเกมยียีอีซี่ ขโมย ไม่รอดรอดรอดไม่รอด ไม่รอดละ จบเกมจบเกม มาต่อคนโอเค เอ้ยเอ้ย ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวโห ฮิตอย่างแรงฮะทุกคน โอ้โห นาดิพิษพิษแรงเกิน พิษแรงเกิน เฮ้ย นานี นานี้โอ้อะไร โอ้ย เยอะเลยห้าสิบเพชรเลย เฮ้ยไปเลย นี่โอ้นี่ โอเคโอเคโอเค โอเคมาคน นี่ก็ขอกราบสวัสดีขอขอครับขอบคุณทุกท่านที่ดูแล้วผมวันนี้ครับสวัสดีครับผ่านมาแล้วครับผมครับผมครับ